สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาตามนัดนะคะ ที่ตลาดรวยทรัพย์นะคะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมนะคะ แจกชาไทยนะคะ ก็คือท่านไหนนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมารับเครื่องดื่มฟรีได้เลยค่ะ และมีกิจกรรมสนุกๆให้ทำมากมายเลยนะคะ เราก็มีเป็นพัดลมหูแมวมาแจกด้วยนะคะ แล้วก็มีแก้วมาจำหน่ายนะ มีเครื่องทำโซดามาโชว์ด้วยนะคะ แค่สแกน คิว อาร์ code นะคะ เป็น ไลน์ นะคะ Facebook TikTok นะคะ ก็สามารถรับชาไทยฟรีไปเลยนะคะหนึ่งแก้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในงานกันดีกว่านะคะ
และก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับกิจกรรมแจกชาไทยของ ULKA ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาร่วมสนุกกัน รอบหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ ฝากกดติดตามเพจ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับ
ไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิตค่ะ